ศึกสงครามระหว่าง Skibidi Toilet กับมนุษย์1 ต่อ 1มาดูกันว่าใครจะชนะ นี่โอ้ เดี๋ยว ทำไมมันปล่อยเลเซอร์ได้ปกติมันปล่อยเลเซอร์ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ และขอโทษสำหรับเสียงเข้าคลิปอีกแล้วนะครับ คือ เน็ตกันงานนี้นะครับ เฟ หลังจากเหตุการณ์นั้น ฝ่ายทางทหารนั้นก็ได้ปล่อยทหารเพื่อ จะไปสำรวจพื้นที่แล้วก็พบกับพวกเรา Skibidi Toilet ที่บุกมาก็เลยต้องเกิดการปะทะกันขึ้น เดี๋ยวเข้าทหารบุกโจมตีมันตายเนี่ยนี่ แกคิดว่าแกจะแน่เหรอ นี่ ซึ่งฝ่ายแน่นอนว่าฝ่าย Skibidi Toilet ไม่สามารถสู้กับทางการทหารได้ แต่ว่า Skibidi Toilet นั้นก็ได้เกิดการพัฒนาตัวเองขึ้นมา และทางการนั้นก็ได้เห็นเจ้าหัวหน้าของ Skibidi Toilet ก็เลย รีบไปต่อสู้อย่างกว้างขวาง แต่ว่าเสา Skibidi Toilet นั้นก็ได้ยิงแบบเพียงขึ้นมัน แต่ว่าก็ไม่ชนะมือกองทัพ ครับแต่ฝ่ายกองทัพครั้งนี้ดันผิดแปลกไป ดันไม่สามารถต่อสู้กับ ตรงนี้ได้ แต่ก็สามารถ ใช่แทบจะไม่สามารถสู้ได้ แต่ตอนนี้ก็สามารถกลับมาสู้ได้ และทางการคิดว่าจะสามารถชนะได้แล้วแต่ก็ไม่ แต่เราชาวบ้านที่อยู่อีกเมืองหนึ่งก็ได้ไปเห็นกลุ่ม Skibidi Toilet กำลังรวมตัวกัน และก็เห็นตัวบอสที่แท้จริง เขาก็เลยรีบหยิบอาวุธและใส่ชุดที่แข็งแกร่งของพวกเขา ซึ่งมีบางคนในนี้เคยเป็นทหารเก่ามาก่อน และมาดูกันว่าเขาจะชนะไหม โอเคทุกคนเร็วเข้าเราต้องชนะเพื่อบ้านเมืองของเราโอ๊ย นี่นี่นี่พวกแกอย่ามายุ่งกับบ้านเมืองของพวกเรานะอย่าเลือดของฉันจะหัดพวกแก เราเพิ่งฆ่ามันได้แค่หนึ่งตัวเองแต่ว่ามันก็ฆ่าพวกเราได้เยอะเลย โอ้ไม่นะ เฮ้ยเออโอ้ยโอ้ย และผลก็คือฝ่าย Skibidi Toilet นั้นสามารถชนะได้อย่างง่ายดาย ทางการทหารก็เลยทำการส่ง ทหารละหลายร้อยนายเพื่อจะมา โจมตีทันที ซึ่งฝ่ายทหารนั้นก็เตรียมพร้อมมาอย่างดีพร้อมรถถังอีกสองอัน เพื่อพร้อมที่จะสู้รบกับ Skibidi Toilet เร็วเข้าพวกเราเด็กไอ้พวก Skibidi Toilet ฉันคิดว่าพวกมันตายตั้งนานแล้ว ไม่เป็นไรเราน่าจะสู้มันได้ เราเคยชนะมันแล้ว ได้ นี่ ซึ่งแหล่งกบดานนี้นี่จะเป็นแหล่งกบดานสุดท้าย ว่านะ ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้พวก Skibidi Toilet ของจริงเลย สุดท้ายเราก็ชนะจนได้ และนั่นทำให้แหล่งกบดานสุดท้ายของ Skibidi Toilet ได้ล่มสลายไป แต่ยังเหลือแหล่งกบดานพิ ดานลับอยู่ที่ทางการและชาวบ้านหลายคนยังไม่รู้ แต่ยังมีแค่ชาวบ้านหนึ่งคนที่รู้ และสาเหตุที่ไม่บอกเพราะกลัวโดนฆ่าอย่างนั้นเอง และชาวบ้านคนนั้นก็รู้ว่าแหล่งกบดานนั้นอยู่ที่ไหน แล้วเรา Skibidi Toilet ที่นั่นมันอยู่เยอะมาก ซึ่งและชาวบ้านคนนั้นก็ได้คิดไว้ว่า อย่างนี้ เอ๊ะฉันว่าฉันควรบอกได้แล้วนะ ไม่งั้นโลกอาจพินาศฉันจะไปบอกทหาร ให้มาโจมตีพวกแกหวังว่าพวกแกจะยังไม่รู้ตอนนี้ หัวหน้าครับมั่นใจได้ไงครับว่าไอ้หมอนั่นจะไม่ไปบอกทหารนะครับ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหรอก แต่ถ้ามันบอกเราต้องฆ่ามัน ใช่ครับใช่ครับฆ่ามันเลย ใช่ใช่ใช่ฆ่ามันเลย และฝ่ายทหารก็ได้บุกโจมตีในทันทีไอ้หัวหน้ามันเรียกทหารมาจริงๆด้วย แต่ระหว่างที่เราสู้รบกันนั้นด้านหลังนั้นกลับมีอะไรบางอย่างเฝ้าดู ฉันเฝ้าดูตั้งนานแล้วฉันควรไปค่ะ ลัก ไปโจมตีมัน เพื่อชัยดี ให้เรา ก็สามารถชนะได้เช่นเคย แต่ก็ยังเหลือตัวค้างไว้อยู่บางตัว และตอนนี้ฝ่ายพวก กล้องถ่ายหนังกับ Speaker Man หรือ หัวลำโพงนั้นก็ได้ร่วมมือกับมนุษย์เพื่อจะปราบนี่ Skibidi Toilet และสงครามจะเป็นยังไงต่อไปเริ่ม เอ้ยนั่นไงเลยเก็บตัวเล็งยิง เล็งยิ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 งเอ้ยยิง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  เราชนะได้แน่ นั่นแหละเราชนะ แล้วฝ่ายกล้องวงจรปิดก็เป็นฝ่ายชนะไป ไอ้ ฮอลลีวูดแต่ว่าก็ยังมีโถส้วม ความที่ค่อยๆโผล่มาเรื่อยๆอย่างไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหน คือสปิดีบอมบอมบอมเงียบสปิดีบอมบอมเงียบเงียบโอ้มันโผล่มาเยอะจังเลย เราต้องหาวิธีกำจัดมันตีตีตายตายซะ ค่อยๆโผล่มาเยอะเรื่อยๆจนทำให้ ฝ่ายนั้น อันนี้เหมือนจะแทบสู้ไม่ได้แล้ว แต่ก็มี ตัวคนหนึ่งที่โดนควบคุมทำให้มาโจมตีจากด้านหลังนั่นเองแต่ฝ่ายสุดท้ายฝ่าย กล้อง ฝ่ายหัวลำโพงนั้นก็เป็นฝ่ายชนะอยู่ดี และสงครามจะเป็นยังไงต่อไป ให้รอ EP 2นะจ๊ะ